สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ช่องรายการดูดวงชะตานะทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะ ก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปของอาจารย์นะ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ข้อมูลนะครับ ในการวางแผนดวงชะตาชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาประจำในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ที่มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ โดยรวมจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปดูดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปติดตามนะครับ ในคลิปแต่ละลัคนาราศีได้เลยนะครับ เออ ที่อาจารย์ได้โพสต์ไว้ให้นะ แล้วกดแชร์คลิปต่อๆไปนะครับ เออ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะ สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกนะ ไม่รู้จะวางแผนชีวิตอย่างไรดีนะครับ เออ คุณจะได้มีความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในดวงชะตาชีวิตของคุณได้นะ วางแผนชีวิตได้นะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปนะครับดูดวงนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่เหลือนะครับอาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงดาวเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่คุณรอติดตามในช่อง YouTube ของอาจารย์ได้เลยนะครับอาจจะเป็นดูดวงชะตารายวันก็ได้หรืออาจจะเป็นทำคลิปพิเศษก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเรตติ้งนี่กระฉูดมากเลยนะมีแฟนคลับหลายคนเข้ามาดูนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสาธุนะถ้าใครดูคลิปของอาจารย์เยอะๆแชร์คลิปไปนะครับขอให้คุณสวยรวยหล่อมีเสน่ห์นะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูเนี่ยยังสถิตนะครับตำแหน่งก็เป็นนิจเนี่ยอยู่ในภพพันธุ นะตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยเช่นกันนะครับเขาเรียกว่าราหูค้นที่ค้นทางนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะให้การใส่ใจครอบครัวดีในระดับหนึ่งขณะเดียวกันนะครับมักอยู่บ้านไม่ค่อยติดนะหรืออาจจะต้องมีเหตุออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับหรือดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะรักษาบ้านที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินไว้ไม่ค่อยอยู่นักนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของ ทรัพย์สินของคุณให้ดี นะครับแล้วก็ในด้านของสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในด้านของสุขภาพให้ดีอย่างต่อเนื่องนะของชาวลัคนาราศี กุมนะครับชาวราศีกุมเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรยังอยู่ในภพวินาศ อยู่ในราศีมังกรนะครับประมาณเจ็ดวัน นะเพราะฉะนั้นในช่วงเจ็ดวันนี้คุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องในเรื่องของโชคลาภและผลประโยชน์ต่างๆมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่พอมาในวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป นะครับช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน นะของชาวลัคนาราศีกุมโดยแท้คุณมีเวลาหกเดือน นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีเสิร์ช นะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่เดินต่อแต่นะคือเสิร์ชคือดาวท่านวิ่งท่านทนไม่ไหวแล้วนะก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำเร็วได้เร็วในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของโชคลาภก็จะวิ่งเข้าหาคุณเร็วการเงินก็วิ่งถาโถมเข้าหาคุณเร็วด้วยเช่นกัน นะในช่วงนี้คุณน้ำหนักก็จะขึ้นล่ำซำมีกินมีใช้นะครับในดวงชะตาเนี่ยมาตรฐานก็เป็นองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์แหม เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านในพลของอาจารย์เนี่ยนะมีโอกาสร่ำรวยประสบผลความสำเร็จเลยนะ <laughs> ใช่ไหม เออ นะ แซวๆนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ย ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ พอปีหน้าเนี่ยนะ ตั้งแต่เมษาเนี่ย คือ คือในดวงชะตาเนี่ยนะ ในเรื่องของดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองนะครับ ที่อาจารย์ได้บอกไว้นะ ให้แฟนคลับสมาชิกทุกคนได้รู้ นะครับ แต่ว่าชาวราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นราศีเดียวที่โดดเด่นที่สุด มีโอกาสที่ดีในด้านของการบริหารจัดการ หรือในเรื่องของการติดต่อสื่อสารสังคม หรือในเรื่องของ อ่า แวดวงการเมืองการปกครองก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน นะครับ ตำแหน่งก็เป็นเทวีโชค หมายถึงจะทำมาค้า ค้า ทำมาค้าขายได้คล่องขึ้น นะครับ ดาวพระราหูเนี่ยเข้าสู่ในภพสัจชะ ปีหน้าสิ้นเดือนมีนาคม นะครับ คือดวงของคุณเนี่ยถือว่า จะมีดาวดาวหลายดวงเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ในภพสาชะ นะครับ ประมาณ ห้า สี่ถึงห้า ดวงเยอะแยะมาก นะ คือมันเป็นตามหลักวิชาการ นะครับ ในภพสัจชะเนี่ยมีทั้งดาวบาปประเคราะห์และมีทั้งสุขประเคราะห์ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งเข้ากับสังคมได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ย คุณสามารถเข้ากับสังคมทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ชาวราศีกุมคุณจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะครับ รู้จักในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงต่างๆ คุณรู้หมด นะ ไม่ว่าใครเป็นอย่างไรมานู่นนี่นั่น คุณรู้หมดนะครับ ในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของชาวราศีกุมด้วยเช่นกัน นะครับ ก็ขอให้คุณทำดีที่สุดนะนะ เออ ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยประสบผลความสำเร็จสมหวังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหมเสนอเลยท่านนายพลของอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวพอ เดี๋ยวท่านนายพลบอกแหมอยู่ดีๆ <laughs> จะบอกเออนะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการใช้บริการนะ ศูนย์ดูแลรับเลี้ยงผู้สูงอายุเนี่ยตามสบายเลยนะครับ นะ นะ ดีมาก บริการดีมากนะ โอเค เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีทับกุมลัคนาเนี่ยนะ เป็นองค์เกณฑ์ในเรือนคลังหรือตำแหน่งแน่นอน หก เดือนนี้คุณสมหวังแน่นะครับ เลื่อนข้างสูงด้วยนะ และเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์หมายถึงเกณฑ์เศรษฐีครับ เพราะฉะนั้นในการเงินจะหล่นทับใส่ชาวราศีกุมอย่างเต็มที่ประสบผลความสำเร็จนะครับ อย่างที่บอกจะล่ำซำมีกินมีใช้ น้ำหนักก็จะขึ้นไปด้วยนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะจะมีโชคลาภด้านการเงิน ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับในสังคมและคนรอบข้างนะครับ ทำให้ฐานะทางการเงินชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะดาวพฤหัสบดีท่านเดินเร็วนะ เพราะฉะนั้นช่วงหกเดือนนี้ชาวราศีกุม น้ำขึ้นต้องรีบตัก นะครับ คือถ้าคุณไม่มีบุญเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย คุณต้องมีนะ ถ้าไม่มีเนี่ยในช่วงนี้นะ คือคุณจะต้องดึงทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณมีบุญน้อยนะ คุณจะต้องเอามาเลยเครื่องรางของขลังที่ไหนมั่งนะ เอามาสวดเอามาบูชานู่นเนี่ย เอา เล็กโชคลาภ โอ้โห จริงๆเลยนะ พอปีหน้าชาวราศีกุมนะครับ คุณก็จะเป็นคนที่มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงนี้ก็ต้องลุยให้เต็มที่ได้แล้วนะ ในดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับ นะครับนะ อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระพฤหัสบดีนะครับ เออ พระคาถาอาจารย์ก็ได้เคยบอกไว้แล้วนะ ตามนั้น โอเค อันนี้ต่อมาเลยอย่างรวดเร็วมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายนะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ นะ เวลาตีสองสี่สิบเอ็ดนาที นะ เพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ มาอยู่ในภพกัมมะ นะครับ ตำแหน่งก็เป็นอาทิตย์ตกน้ำด้วยเช่นกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยคุณอาจจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะช่วยเหลือคนนะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลโดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนใดๆเนี่ยนะ ไม่หวังผลสิ่งตอบแทนเนี่ย ก็ถือว่าดีนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ถือว่าช่วงนี้นะ คนรักคู่ครองนะครับ จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานนะครับของเจ้าชะตาดี แต่ในขณะเดียวกันเจ้าชะตาก็เป็นคนที่ถ่อมตนนะครับ ไม่ค่อยมีความทะเยอทะยานหรือชอบหรือไม่ชอบคุยโตโอ้อวดประมาณนี้ นะ ของชาวลัคนาราศี ตกราศีกุมนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาพูดถึงดาวพุธนะ ดาวพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ พุธก็เข้าสู่ในภพกัมมะในดวงชะตา ในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ย คุณจะใช้ไหวพริบปฏิภาณมาก นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความคิดให้มาก จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ในช่วงนี้บุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ใช้การช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนด้านการงานให้กับเจ้าชะตา ในขณะเดียวกันนะครับ การงานของเจ้าชะตาส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนไกลด้วยนะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆ ก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาในเรื่องของงาน แต่ดวงของคุณเนี่ยมีดาวพุธเล็งราหูอยู่ ต้องระวังนะครับ คือคุณจะต้องอ่านก่อนเซ็นเป็นสำคัญจำไว้เลย ถ้าคุณมีธุรกรรมนิติกรรมหรือในเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องอ่านก่อนเซ็นจะเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ส่วนดาวการงานเนี่ยก็คือดาวพระอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ยกัมมะยังอยู่ในภพสู่พระนะ หมายถึงการงานคุณเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องขยันให้เต็มที่นะครับ แต่ในช่วงนี้คุณก็อาจจะขยัน บ้างในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการชีวิตของคุณที่ดีนะครับ ในบางครั้งคุณก็อาจจะทำงานจนลืมกินข้าวไปบ้างนะ ระวังสุขภาพร่างกายในเรื่องเกี่ยวข้องกับช่องท้องไว้ด้วยของชาวราศีกุมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอก พอแปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยนะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ หลายคนมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ย บางคนก็จะมีโอกาสรวยเป็นเศรษฐีก็มี บางคนจะถูกหวย <laughs> มีโชค <laughs> ถูกลอตเตอรี่ แหม พูดผิดพูดผิดนะ ท่านประธาน ท่านประธานขอถอนหน่อย เออ นะ เพราะฉะนั้น เออ จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโตด้วยเช่นกัน ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เว้นอยู่อย่างเดียว ขอให้ดาวพฤหัสบดีคุณดีนะ อย่าเสียนะครับ เสียคือดาวพฤหัสเป็นกาลากินี เออ คุณอาจจะเหนื่อยนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขนำโชคของคุณในเดือนนี้ของคุณเนี่ยก็จะมีหกกับเก้านะครับ ยังพอมีโอกาสที่ดีนะ หรือในช่วงหกเดือนนี้คุณจำไว้ ถ้าคุณอยู่แห่งหนตำบลไหนก็แล้วแต่นะครับ คือคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปแสวงหาโชคลาภหรือไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนนะ คือโชคจะมาหาคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นถึงใน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลข หรือความฝัน หรือคนขายลอตเตอรี่อยู่ดีๆเดินมานะ ขี่รถอีแตนมาปั่นจักรยานมานะครับ ถ้ามาเสร็จมาผ่านแล้วคุณเห็นเนี่ย คุณรีบ คุณรีบเลยนะ เรียกเลย อ่ะจอดจอดจอดนะ เออ ไม่ใช่คุณโบก โบกแล้วอย่างอื่นจอดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เลือกซื้อลอตเตอรี่นะ ตามนั่นของคุณได้เลย ตามเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณ ก็ถือว่าโชคคุณมาแล้ว ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ประสบผลความสำเร็จ เพราะฉะนั้นบุญคุณมาอยู่แล้ว เออ ต้องเร่งเลย เพราะฉะนั้นพอ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ทำบุญให้เต็มที่ ตามกำลังนะ คุณมีโอกาสสมหวังใน หก เดือนนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะ เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี